สวัสดีครับน้องมามายครับสวัสดีครับน้องเฟิร์นครับ วันนี้ ผลการขับเมื่อเช้าวันศุกร์ตอนเช้านี่แปดโมงเนี่ย อ่ามามายทำเวลาได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ที่สองครับ
ที่สองเวลาเท่าไหร่ครับ
สี่เก้าจุดสี่ครับ
สี่เก้าจุดสี่นะครับ อันดับสองนะครับ แล้วน้องเฟอร์ครับ
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งครับ เวลาเท่าไหร่ครับ
สี่แปดเก้าครับ
เท่าไหร่นะครับ
สี่แปดจุดเก้าครับ
สี่แปดจุดเก้านะครับ ก็ เห็นได้ข่าวมาว่าถ้าพรุ่งนี้ตอนเช้า เกิดว่าถ้าฝนตกก็จะเอาเวลาที่ซ้อมวันนี้ เป็นการจุดปล่อยสตาร์ทจริงไหมครับ ขอแสดงความยินดีกับ น้องมามายกับน้องเฟอร์ด้วยครับ อันนี้อันดับหนึ่งครับ ทำเวลาอีกรอบหนึ่งครับ สี่สิบแปด
จุดเก้าครับ
สี่สิบแปดจุด
จุดเก้า
จุดเก้าน้องมามายครับ
สี่สิบเก้าจุดสี่ครับ
สี่สิบเก้าจุดสี่นะคุณพ่อครับ ผมถ่ายลงให้ดูแล้วนะครับ คุณพ่อมามายนะครับ คุณแม่มามายครับบ๊ายบาย สักหน่อย สักหน่อย สักหน่อย